สนับสนุนโดย Garnier Super UV Cooling Water Gel ฮอน เย็นไว้หายใจแล้วไปต่อ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ วันนี้คือวันที่ 2 ตุลาคม
อืม
นับไปอีกวันที่ 10 ตุลานี่ก็คือ 8 วัน
ครับ
อีก 8 วันข้างหน้า หลายคนมองว่าวันนั้นจะเป็นวันที่มีการปะทุครั้งใหม่
วันเส้นตายน่ะเห
อืม
ปะทุสงครามครั้งใหม่
รอคะ
10 ตุลาที่ท่านผู้ว่าปริญญาขีดเส้นตายไว้กองทัพภาคที่ 1 ก็ขีดเส้นตายไว้ บางคนบอกไม่มีอะไรหรอก ยังไงมันก็เหงาจิ้งหรีดอาจจะหาวได้
อืม
ไล่ยังไงก็ไม่ไป ป้ายไวนิลติดไว้จนกระทั่งผุก่อนทำลาย มันก็ยังคงไม่ไปแต่มีคนวิเคราะห์ว่าวันที่ 10 ตุลาวันนั้นจะมีสงครามรอบใหม่
ครับ
ปะทุขึ้นได้ดูจากไหนดูจากตลอดทุกวันไม่รักเสียงยาวทุกวันแปลว่าทุกวัน
ค่ะ ก็มันเติมไม่หยุดเลย
อืม
เติมกำลังไม่หยุดนอกจากกำลังพลเกณฑ์คนเกณฑ์เด็กคนแก่ชราผู้หญิงเกณฑ์มาหมดแล้วยังไม่พอขนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาโชว์กะว่าให้ประเทศไทยหลอนรอบนี้มันโชว์อุปกรณ์ใหม่เรียกว่า
อ่ะ
anti-tank ฮะ สงครามรอบใหม่ได้
อืม
ถามว่ากลัวไหมดิฉันตอบตรงนี้เลยนะคะ กลัวค่ะคุณผู้ชมที่กลัวเพราะว่าสิ่งที่มันขนมาเนี่ยอย่าง BM21 อันเนี้ยมันยิงเข้ามาใส่ชาวบ้านเราไงมันยิงเข้ามาใส่เด็กมีเด็กเสียชีวิตมีผู้ใหญ่เสียชีวิตไม่ใช่แค่พื้นที่แนวชายแดนแต่ประเทศนี้ไร้มนุษยธรรมถึงขั้นที่ว่าไม่สนใจหลักเขตแดนแต่ว่ายิงข้ามเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านข้ามเข้ามาในพื้นที่ชุมชนร้านสะดวกซื้อโรงพยาบาลโดนกันหมดทุกที่เลยอ่ะจะไม่ให้กลัวได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากความกลัวนี้ไปถึงผู้ที่เป็นหัวหน้าในการดูแลประเทศชาติเถอะค่ะชาวบ้านคนที่เขาอยู่ในพื้นที่อ่ะเขารู้สึกกลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไงแล้วเพราะว่าความตายมันเป็นเรื่องจริงหัวใจของคนที่สูญเสียลูกเสียหลานเขายังสมานมันไม่ได้เลยค่ะนี่มันขนอาวุธเดิมที่มันเคยใช้ทำร้ายคนไทยมาชายแดนอีกแล้วท่านต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะความกลัวไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะว่าความตายตายไปแล้วไม่มีใครฟื้นขึ้นมาได้ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากการระดมทั้งของเครื่อง เป็นรถจักรขนาดใหญ่
อาวุธทั้งหลาย
มีอาวุธขนาดใหญ่หนักๆทั้งนั้นเลยกำลังพลนี่มันเติมแบบ double เลยนะคุณผู้ชมไม่ใช่เติมแค่เฉพาะ BHQ หน่วยที่พิทักษ์ฮุนเซนเท่านั้นแม้แต่ทหารบ้านๆทหารที่ไม่คิดว่าจะมาจับปืนเป็นก็เอามาเติมชายแดนได้ไม่หยุดเลยค่ะ พยายามที่จะพูดภาษาไทยอยู่นะแม้ว่าจะพูดไม่ค่อยถนัดถนีสักเท่าไหร่แต่ก็ยังอยากที่จะพูด Don't Thai to me นะท่าน
ประสบภัยน้ำท่วม
แต่อย่าให้รู้นะว่าลงมาเป็นเจ้าภาพจากพลโทแล้วต้องปูพรมแดงตั้งประลัมพิธี
เฮ้ยอย่าบอกเขาเตรียม
คนเขาจะบอกถามว่าเป็นอะไรกันนะเปล่า
อย่าคิดเกิน มันจะเป็นจริงอะดิ
ไม่ใช่
โอ้ย
จบงานแล้วขึ้นพลเอกนะพี่ต้น
อย่าไปยุเขาเพราะเขาแป๊บเดียวเขาก็ขึ้นได้อ่ะจากยศธรรมดาจากสกอยธรรมดา
โอ้
ครับ
พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าจะขยับกลับมาบ้านเราประเทศไทยขุนพลทหารชุดใหม่ประจำการเรียบร้อยแล้วต่างพร้อมใจประกาศว่าไม่มีทางอ่อนข้อให้ฝั่งขโมยแน่นอน
อืม
ถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้าม ใครทำให้ผมเจ็บที่สุด ผมก็จะทำคนนั้นก่อน นั่น
ในกองทัพภาคที่1ในการปกป้องและรักษาอธิปไตย โดยจะทำเต็มความสามารถและด้วยชีวิต
ตามอำเภอจานอาสาพาเที่ยวครั้งที่ 3 เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ติดตามรายละเอียดการสมัครได้ที่ Facebook ตามอำเภอจานครับ
มหกรรมติวฟรีแห่งปีได้เริ่มขึ้นแล้วกับโครงการสหพัฒน์แอดมิชชั่นปีที่ 28 ติวสด 5 วันติด โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 3 ตุลาคมนี้ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมติวเข้ม ที่จัดต่อเนื่องยาวนาน โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน หรือ SPC เพื่อสนับสนุนนักเรียนมัธยมปลายทั่วประเทศ ให้มีโอกาสเตรียมความพร้อมก่อนเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งน้องๆเด็ก 69 จะได้รับการติวเข้มครบทั้ง 11 วิชาหลัก ทั้ง TGAT และ A-Level ที่เป็นวิชาสำคัญสำหรับการสอบจากติวเตอร์ชั้นนำระดับประเทศกว่า 20 ท่าน ที่จะมาถ่ายทอดเนื้อหา และเทคนิคการทำข้อสอบแบบเจาะลึก สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมติวฟรีได้ง่ายๆ ที่ www.sahapathadmission.com เพราะวัยรุ่น taste ดี ตั้งใจดี เตรียมตัวดี คะแนน test ดีแน่นอน
เพราะชีวิตมีความหลากหลาย จะสายกิจกรรม ชอบทำงานแข่งกับเวลา ตามหาพิกัดร้านอร่อย ไปปล่อยจอยกับศิลปินคนโปรด จะสายไหนก็พร้อมไปต่อ รฟม ขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าเพื่อเชื่อมต่อทุกชีวิต เชื่อมติดทุกไลฟ์สไตล์ 33 ปีรฟม มากกว่าการเดินทาง คือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
เบโดชวนมาช็อปของดีชุมชน ชิลกับบรรยากาศที่ใช่ สนุกกับกิจกรรมฟรีมากมาย พบกันที่ไบโอมาร์ทหัวหิน 2025 วันที่ 1-5 ตุลาคมนี้ Market Village หัวหิน จัดโดย สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน
ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ไม่เติมน้ำตาลและแอลกอฮอล์แก้ไอ ขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอ นฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
เพราะชีวิตของทุกคนมีรสชาติที่ต่างกัน รสชาติแห่งความสุข เศร้า หรือรสชาติที่เราไม่อาจลืม สามแม่ครัว ผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟู ไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
หอมแรง ฉุนไป หอมละมุน ดีกว่า อยากหอมละมุน ซักด้วยโอโมพลัสใหม่ มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาด หอมละมุน4 สัปดาห์ หอมละมุนละมุนโอโมพลัสกลิ่นใหม่
ผมขาดร่วงอีกแล้ว ครั้งนี้ย่าไม่ยอม เพราะย่าใช้แพนทีนครีมนวดผมไบโอติน ผสานโปรวิตามิน B5 และไบโอติน ช่วยให้รู้สึกผมแข็งแรงขึ้น ช่วยลดผมขาดร่วง 10 เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ซื้อเนสกาแฟเบรนเน็ตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม 1 ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต 20 บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟ วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 ยังเหงาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
อ่ะ 1 2 3
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
เท่
เหมาจ่ายสูงสุด 15 ล้าน
แต่มีเงื่อนไข
ใช่ ซึ่งถ้าพี่เป็น1 ใน 10 โรคร้ายแรง
อ่ะ
วงเงินของพี่ก็จะได้เบิ้ลสูงสุดเป็น 30 ล้าน
แต่ต้องกรอกประวัติสุขภาพตามจริง
แล้วพี่จะได้ความคุ้มครองตามนี้
ตรงไป
ตรงมา
อลิอันซ์อยุธยา โทร 1373
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
7:10 น.ค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่เดือนตุลาเนี่ยเป็นรอบของการเปลี่ยนแปลงและหลายหน่วยรบหลายกองทัพนะคะได้ผู้นำคนใหม่เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปนะคะพาไปดูว่าแต่ละเหล่าทัพเนี่ยให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้ในการรับตำแหน่งบ้างพาไปที่คนแรกก่อนเลยนะคะเริ่มกันที่กองทัพอากาศก่อนค่ะกองทัพอากาศได้บิ๊กคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธามันนั่งเก้าอี้ผบ.ทบ.คนใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ
ยิงอ่ะมัน fake news ทั้งหมดแต่กับเราเนี่ยมันยิงจริงฆ่าจริงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรต้องแจ้งอาชญากรสงครามก่อนเลยฮะอย่าเพิ่งละสายตาอย่างหน้าจอทีวีช่วงนี้เรื่องของเขมรมันเล่นใหญ่เหลือหลายจริงๆเหตุการณ์นี้ขยับเข้าเมืองแล้วจากอีสานจากจังหวัดตราดเนี่ยกลับเข้าที่เมืองเข้าที่เมืองเพื่ออะไรสมุทรปราการที่ย่านบางพลีอยู่ดีๆมีเขมรหื่นกามตามไปจะขยี้กามคุณยายวัย80 กว่าครับ
จุดนึง จุดเดียวพอ
อยู่ใน